แสงไฟระยิบระยับของโรงแรมหรูใจกลางเมืองส่องสะท้อนบนพื้นหินอ่อนจนแสบตาเสียงดนตรีงานแต่งดังคลอไปกับเสียงหัวเราะของแขกที่แต่งตัวหรูหราทุกคนดูมีความสุขราวกับโลกใบนี้ ไม่มีรอยร้าวไม่มีอดีตไม่มีน้ำตา แต่สำหรับฉันทุกก้าวที่เดินเข้าไปในงานนี้ เหมือนเดินเหยียบเศษแก้วที่มองไม่เห็น ฉันยืนอยู่หน้าประตูห้องจัดเลี้ยงสูดลมหายใจเข้าลึกๆมือขวากำกล่องของขวัญสีขาวเรียบไว้แน่นกล่องเดียวที่ดูธรรมดาไม่มีโบฟูฟ่องไม่มีการตกแต่งหรูหราเหมือนของขวัญอื่นๆในงานแต่สำหรับฉันมันหนักยิ่งกว่าสิ่งใดไม่ใช่เพราะน้ำหนักของมันแต่เพราะความทรงจำทั้งหมดที่อยู่ข้างใน สามปีแล้วสามปีนับตั้งแต่ฉันหย่ากับเขาผู้ชายที่กำลังยืนยิ้มอยู่บนเวทีในชุดสูทสีครีมหล่อเนียบ และดูมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีตอนอยู่กับฉันเลยสักครั้งเขาชื่อกิติอดีตสามีของฉันและวันนี้เขากำลังแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนเจ้าสาวยืนเคียงข้างเขาในชุดสีขาวบริสุทธิ์ผิวขาวผมยาวหน้าตาสวยหวานเธอดูอ่อนโยนดูเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็อยากปกป้องฉันเคยเห็นหน้าเธอจากรูปในโซเชียลมีเดียของเขาเห็นรอยยิ้มแบบนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนแต่การได้เห็นของจริงทำให้หัวใจฉันเหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออกยินดีด้วยนะคะฉันพึมพำกับตัวเองก่อนจะก้าวเข้าไปในงานทันทีที่ฉันปรากฏตัวเสียงรอบข้างเหมือนเบาลงอย่างประหลาดสายตาหลายคู่หันมามองฉันบางคนมองอย่างสงสัยบางคนมองอย่างตกใจและบางคนจำฉันได้ฉันรู้ดีว่าพวกเขากำลังคิดอะไรเมียเก่ามาทำไมฉันไม่ได้แต่งตัวโดดเด่นอะไรชุดเดรสสี ดำเรียบๆความยาวพอดีเข่าแต่งหน้าอ่อนๆดูสุภาพเหมือนแขกคนหนึ่งทั่วไปถ้าไม่ใช่คนที่รู้จักฉันมาก่อนก็คงไม่มีใครรู้ว่าฉันคือใครแต่กิติรู้ทันทีที่สายตาเราประสานกันรอยยิ้มบนใบหน้าเขาชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาเบิกกว้างอย่างตกใจก่อนจะพยายามฝืนยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันเห็นชัดและมันทำให้ฉันรู้สึกสะใจเล็กน้อยฉันเดินตรงไปที่โต๊ะลงทะเบียนวางซองเงินตามมารยาทแล้วเดินต่อไปยังหน้าเวทีอย่างไม่รีบร้อนเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวใช่เธอหรือเปล่าเมียเก่ากิติใช่ไหม กล้ามากนะมางานแบบนี้ฉันไม่ได้สนใจสายตาฉันจับจ้องไปที่กิติและเจ้าสาวของเขาเจ้าสาวมองฉันด้วยสายตาสงสัยเธอหันไปถามอะไรบางอย่างกับเขาเบาๆกิติหน้าเสียเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้ารับพิธีกรเชิญแขกขึ้นแสดงความยินดีถึงคิวฉันฉันก้าวขึ้นเวทีท่ามกลางความเงียบงันที่ปกคลุมทั้งห้องเสียงดนตรีเบาลงจนแทบไม่ได้ยินฉันยืนตรงหน้าเขาทั้งสองคนระยะใกล้ขณะที่ฉันมองเห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆบนขมับของกิติฉันยิ้มยิ้มแบบที่เขาเคยบอกว่าเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิตเขายินดีด้วยนะคะฉันพูดเสียงเรียบขอให้มีความสุขมากๆฉันยื่นกล่องของขวัญให้เจ้าสาวเธอรับไปอย่างงงๆแต่ก็ยิ้มตอบอย่างสุภาพขอบคุณค่ะกิติมองกล่องนั้นด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกแต่ฉันเห็นแววหวาดกลัวในดวงตาเขาเขารู้ว่าในกล่องนั้นคืออะไรและนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่เพราะของขวัญกล่องเดียวนี้จะเปลี่ยนทั้งงานแต่งงานของเขาไปตลอดกาลเจ้าสาวยืนถือกล่องของขวัญไว้ในมืออย่างลังเล พิธีกรยิ้มแห้งๆพยายามชวนให้เธอเปิดของขวัญตามธรรมเนียมกิติกลืนน้ำลายลงคอเหงื่อเริ่มซึมชัดขึ้นเรื่อยๆจนฉันแทบอยากหัวเราะออกมาเปิดดูสิคะพิธีกรพูดเสียงสดใสแขกท่านนี้ตั้งใจมากเลยนะครับฉันสบตากิติแววตาของเขาสั่นไหวเหมือนกำลังอ้อนวอนฉันเงียบๆขอให้ฉันหยุดแต่ฉันแค่ยิ้มและพยักหน้าเบาๆให้เจ้าสาวเจ้าสาวหัวเราะเล็กน้อยอย่างเขินอายก่อนจะค่อยๆแกะฝากล่อง ในเสี้ยววินาทีนั้นห้องทั้งห้องเงียบสนิทสิ่งที่อยู่ในกล่องไม่ใช่ของมีค่าไม่ใช่เครื่องเพชรไม่ใช่เงินทองมันคือแฟ้มเอกสารสีฟ้าเก่าๆแฟ้มเดียวกับที่ฉันเคยถือไปศาลในวันที่เราหย่ากันเจ้าสาวชะงักดวงตาเลื่อนมองเอกสารข้างในหน้าเธอเริ่มซีดกิติเอื้อมมือจะคว้ากล่องแต่ฉันเอ่ยขึ้นก่อนเสียงฉันนุ่มนวลแต่ชัดเจนพอให้ไมโครโฟนจับได้ข้างในคือของขวัญจากใจจริงค่ะเป็นความจริงทั้งหมดที่เขาไม่เคยเล่าให้คุณฟังเสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีแขกหลายคนเริ่มขยับตัวบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเจ้าสาวเปิดแฟ้มออกภายในคือสำเนาเอกสารการหย่าเอกสารคดีฟ้องชู้ภาพถ่ายใบโอนเงิน และข้อความแชทที่พิมพ์ออกมาอย่างเป็นระเบียบมือของเธอสั่นนี่มันเสียงเธอแผ่วกิติรีบคว้าไมโครโฟนขออภัยครับทุกคนนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิดเหรอคะ ฉันพูดแทรกอย่างสุภาพเอกสารศาลจะเข้าใจผิดได้ยังไงความทรงจำไหลย้อนกลับมาเหมือนคลื่นซัดฉันจำวันที่จับได้ว่าเขานอกใจจำคืนที่ฉันนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในบ้านจำคำพูดเย็นชาที่เขาบอกว่า เธอมันน่าเบื่อ จำวันที่เขาเอาเงินของเราไปเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นทั้งหมดนั้นฉันเก็บมันไว้เงียบๆไม่เคยทำลายเขาเพราะฉันเคยรักแต่วันนี้ฉันไม่ได้มาทำลายฉันแค่มอบความจริงเจ้าสาวเงยหน้ามองกิติน้ำตาเอ่อคลอ คุณบอกฉันว่าคุณหย่าเพราะไม่เข้ากันไม่ใช่เพราะนอกใจกิติอึกอักผมผมอธิบายได้อธิบายอะไรคะ ฉันยิ้มบางๆอธิบายว่าคุณคบซ้อนกี่คนหรืออธิบายว่าเงินที่คุณเอาไปคือเงินของใครเสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้องเหมือนพายุพ่อแม่ของเจ้าสาวลุกขึ้นยืนหน้าเครียดจัดแม่เจ้าสาวเดินตรงมาที่เวทีหยิบเอกสารขึ้นมาดูด้วยตัวเองนี่เรื่องจริงเหรอเธอถามกิติด้วยเสียงสั่นกิติไม่ตอบนั่นคือคำตอบทั้งหมดเจ้าสาววางกล่องของขวัญลงอย่างช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้มชุดเจ้าสาวสีขาวของเธอเปียกชุ่มเธอหันมามองฉันสายตาไม่ได้มีความเกลียดชังมีแค่ความเจ็บปวดคุณรู้ตั้งแต่แรกใช่ไหม แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อนฉันสูดลมหายใจ ฉันเคยพยายามเตือนค่ะแต่คุณไม่เชื่อ และเขาก็ขอร้องให้ฉันเงียบวันนี้ฉันแค่ให้ของขวัญตามโอกาสเจ้าสาวหลับตาแน่นก่อนจะถอดแหวนออกจากนิ้ววางมันลงบนพานตรงหน้าเวทีเสียงโลหะกระทบกันดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงดนตรีใดๆงานนี้ฉันขอยกเลิกทั้งห้องแตกตื่นทันทีเสียงโวยวายเสียงร้องไห้เสียงโต้เถียงดังระงมพิธีกรยืนแข็งเป็นหินกิติทรุดลงนั่งเหมือนคนหมดแรงโลกทั้งใบของเขาพังทลายต่อหน้าต่อตาฉันยืนมองภาพนั้นอย่างเงียบงันไม่มีความสะใจไม่มีชัยชนะมีแค่ความโล่งอฉันทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว ฉันหันหลังเดินออกจากห้องจัดเลี้ยงทิ้งเสียงโกลาหลไว้ข้างหลังประตูปิดลงแสงไฟด้านนอกส่องมาที่ฉันลมหายใจของฉันเบาลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของขวัญกล่องเดียวเปลี่ยนทั้งงานจริงๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นมันเปลี่ยนฉันให้หลุดพ้นจากอดีตอย่างแท้จริงฉันเดินออกมาจนถึงลานจอดรถเสียงประตูห้องจัดเลี้ยงปิดลงด้านหลังเหมือนตัดขาดโลกใบหนึ่งออกจากชีวิตฉันอย่างถาวรมือที่เคยสั่นกลับนิ่งอย่างน่าประหลาดหัวใจไม่ได้เต้นแรงไม่ได้เจ็บไม่ได้โกรธเหมือนมันรู้แล้วว่าหน้าที่ของมันจบลงตรงนั้นฝนเริ่มตกเม็ดเล็กๆฉันยืนมองหยดน้ำที่กระทบพื้นก่อนจะหัวเราะเบาๆกับตัวเองชีวิตช่างตลกวันที่ฉันเคยร้องไห้แทบขาดใจ เพื่อผู้ชายคนเดียวกันวันนี้ฉันกลับเดินออกมาจากงานแต่งของเขาอย่างสงบเสียงรองเท้าส้นสูงดังตามมาด้านหลังเดี๋ยวก่อนค่ะฉันหันกลับไปเจ้าสาวหรืออดีตเจ้าสาวในตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอในชุดขาวที่เลอะฝนดวงตาแดงก่ำแต่แววตานั้นไม่ได้อ่อนแออย่างที่ฉันคิดฉันขอคุยกับคุณได้ไหมเธอถามเสียงสั่นฉันพยักหน้าเรานั่งลงบนม้านั่งหินใต้กันสาดเงียบไปครู่หนึ่งมีแค่เสียงฝนกับเสียงรถผ่านไปมาคุณเกลียดฉันไหมเธอถามขึ้นมาในที่สุดฉันส่ายหน้าไม่เลยค่ะคุณก็เป็นเหยื่อเหมือนกันน้ำตาเธอไหลลงมาอีกครั้งฉันคิดว่าฉันโชคดีที่ได้ผู้ชายดีๆฉันยิ้มเศร้าฉันก็เคยคิดแบบนั้นเรานั่งเงียบกันอีกพักใหญ่แล้วเธอก็หัวเราะทั้งน้ำตาขอบคุณนะคะถ้าไม่ใช่วันนี้ฉันคงต้องเจ็บหนักกว่านี้ในอนาคตฉันไม่ตอบแค่เอื้อมมือไปจับมือเธอเบาๆเป็นการปลอบใจแบบผู้หญิงกับผู้หญิงไม่มีอดีตไม่มีศัตรูมีแค่ความเข้าใจเธอลุกขึ้นเช็ดน้ำตาสูดลมหายใจลึกฉันจะไม่กลับไปแล้วฉันพยักหน้าคุณจะเข้มแข็งได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะเธอเดินจากไปทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกครั้งคราวนี้ฉันไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวกลับรู้สึกเบาสบายเหมือนเพิ่งวางภาระหนักลงจากบ่าโทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือชื่อที่ฉันลบออกจากชีวิตไปนานแล้วกิติฉันมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับเธอพอใจแล้วใช่ไหมเสียงเขาแหบพร่าแตกสลายฉันไม่ได้มาที่นั่นเพื่อแก้แค้นฉันตอบเรียบๆฉันแค่มาเพื่อจบเขาหัวเราะขมขื่นเธอทำให้ฉันไม่มีอะไรเหลือไม่ค่าฉันพูดชัดคุณทำตัวเองตั้งแต่วันแรกที่เลือกโกหกความเงียบเข้าครอบงำสายโทรศัพท์ก่อนที่เขาจะพูดเบาๆฉันขอโทษคำขอโทษที่มาช้าเกินไปไม่มีพลังอะไรกับหัวใจฉันอีกแล้วฉันให้อภัยคุณแล้วฉันพูดแต่ฉันจะไม่กลับไปฉันวางสายลบเบอร์นั้นออกเป็นครั้งสุดท้ายนิ้วฉันไม่สั่นไม่ลังเลเหมือนใจฉันรู้ดีว่าหน้านี้ของชีวิตต้องปิดลงจริงๆฉันขึ้นรถสตาร์ทเครื่องมองเงาสะท้อนตัวเองในกระจกผู้หญิงคนนั้นดูโตขึ้นแข็งแรงขึ้นและสงบขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฉันไม่ได้ชนะใครฉันแค่เลือกตัวเองไฟถนนทอดยาวไปข้างหน้าคืนนี้อาจยาวนานแต่พรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันใหม่วันที่ไม่มีชื่อเขาอยู่ในหัวใจอีกต่อไปเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านสีครีมในห้องนอนของฉันฉันลืมตาตื่นขึ้นมา โดยไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกไม่มีข้อความจากใครไม่มีความรีบร้อนเหมือนโลกตั้งใจให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆฉันลุกขึ้นชงกาแฟกลิ่นหอมอ่อนๆลอยอบอวลในครัวเล็กๆห้องนี้ฉันอยู่มาสองปีหลังหย่าตอนแรกมันเงียบเกินไปเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองร้องไห้แต่วันนี้ความเงียบนั้นกลับให้ความรู้สึกปลอดภัยโทรศัพท์สั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ชื่อที่ทำให้ใจหวิว แต่เป็นเพื่อนสนิทของฉันเมย์แกเป็นยังไงบ้างเสียงเธอรีบถามทันทีที่ฉันรับสายข่าวเมื่อคืนกระจายไปทั้งโซเชียลแล้วนะฉันถอนหายใจเบาๆ ก็โอเคนะมากกว่าที่คิดเมย์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดแกกล้ามากฉันไม่รู้ว่าแกทำถูกไหมแต่ฉันรู้ว่าแกเข้มแข็งฉันยิ้มกับแก้วกาแฟในมือ ฉันไม่ได้กล้าฉันแค่ไม่อยากโกหกตัวเองอีกแล้วหลังจากวางสายฉันเปิดโทรศัพท์ดูข่าวภาพจากงานแต่งเมื่อคืนถูกแชร์ไปทั่วคนแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายบางคนเห็นใจฉันบางคนด่าฉันว่าใจร้ายบางคนบอกว่าฉันไม่ควรไปยุ่งกับชีวิตใหม่ของเขาฉันเลื่อนผ่านทุกข้อความอย่างเฉยชาความคิดเห็นของคนแปลกหน้าไม่อาจทำร้ายฉันได้เท่าคำโกหกของคนที่ฉันเคยรักไม่กี่วันต่อมาฉันได้รับอีเมลจากบริษัทเก่าที่ฉันเคยลาออกเพราะตามกิติไปต่างจังหวัดพวกเขาชวนฉันกลับไปทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมฉันอ่านมันซ้ำสองรอบก่อนจะหัวเราะเบาๆกับตัวเองชีวิตเหมือนตั้งใจคืนสิ่งที่ฉันเคยเสียไป วันแรกที่กลับไปทำงานฉันเดินเข้าออฟฟิศด้วยหัวใจที่เต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวเป็นเพราะความตื่นเต้นฉันได้พบเพื่อนร่วมงานเก่าได้ยินคำว่า ยินดีต้อนรับกลับมากกว่าคำซุบซิบอย่างที่คิดตอนพักเที่ยงฉันนั่งกินข้าวคนเดียวริมหน้าต่างมองผู้คนเดินผ่านไปมาฉันรู้สึกได้ถึงอิสระแบบที่ไม่เคยมีตอนเป็นภรรยาของใครสักคนเย็นวันนั้นขณะฉันกำลังจะกลับบ้านชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเขาสูงใส่แว่นหน้าตาใจดีรอยยิ้มสุภาพคุณใช่คุณใช่ไหมครับเขาลังเลเล็กน้อยฉันพยักหน้าค่ะผมชื่อภพทำงานฝ่ายการตลาดชั้นล่างเขายิ้มผมเห็นข่าวแต่ผมอยากบอกว่าคุณทำในสิ่งที่กล้าหาญมากฉันชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มตอบขอบคุณนะคะเราไม่ได้คุยกันมากแค่คำทักทายสั้นๆแต่ฉันแปลกใจที่หัวใจไม่ได้ปิดตายอย่างที่คิดมันยังเปิดรับโลกเพียงแค่ระวังมากขึ้นคืนนั้นฉันกลับถึงบ้านเปิดกล่องไม้ใบเล็กที่ฉันเก็บของสำคัญภายในมีแหวนแต่งงานเก่าใบหย่า และรูปถ่ายวันแต่งงานฉันมองมันอยู่นานก่อนจะหยิบทุกอย่างใส่ถุงฉันไม่ได้ทิ้งด้วยความโกรธฉันทิ้งด้วยความเข้าใจฉันปิดกล่องวางมันไว้บนชั้นสูงสุดแล้วปิดไฟเข้านอนพร้อมรอยยิ้มบางๆบนริมฝีปากอดีตยังอยู่แต่ฉันไม่อยู่ในนั้นอีกแล้ววันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงันแต่ไม่ว่างเปล่าชีวิตฉันค่อยๆเข้าที่เข้าทางเหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกวางกลับถูกตำแหน่งฉันตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านออกกำลังกายบ้างอ่านหนังสือบ้างกินข้าวคนเดียว โดยไม่รู้สึกว่าต้องมีใครมานั่งตรงข้ามอีกต่อไป คืนหนึ่งขณะฉันกำลังจัดเอกสารงานอยู่โทรศัพท์สั่นขึ้นชื่อที่ปรากฏทำให้ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง เจ้าสาวคนนั้น ฉันรับสายหลังจากลังเลไม่กี่วินาที สวัสดีค่ะเสียงเธอดูนิ่งขึ้นต่างจากวันนั้นมาก ฉันแค่อยากบอกว่า ฉันย้ายออกแล้วและยกเลิกทุกอย่างเรียบร้อย ฉันหลับตาเบาๆ คุณโอเคไหมคะ เธอหัวเราะจางๆ ยังไม่โอเคหรอกค่ะแต่ฉันจะโอเคให้ได้ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่ไม่ปล่อยให้ฉันใช้ชีวิตอยู่กับคำโกหก เราคุยกันอีกนิดก่อนจะวางสายฉันวางโทรศัพท์ลงด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนบาดแผล ที่เคยเจ็บเริ่มสมานตัวอย่างแท้จริง สองสัปดาห์ต่อมาฉันได้รับซองจดหมายจากสำนักงานกฎหมายเป็นเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินบางส่วนที่กิติเคยซ่อนไว้ตอนหย่าศาลตัดสินให้ฉันได้รับคืนฉันอ่านมันด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่มีความดีใจไม่มีความโกรธแค่รู้สึกว่าความยุติธรรมมาช้าหน่อยแต่ก็มาฉันนำเงินส่วนนั้นไปทำในสิ่งที่ฉันอยากทำมานานสมัครเรียนคอร์สออกแบบภายในตอนเย็นความฝันเล็กๆที่ฉันเคยพับเก็บเพราะต้องเป็นภรรยาที่ดีวันแรกของคลาสฉันนั่งอยู่หลังห้องจดทุกคำอย่างตั้งใจครูถามว่า ใครอยากเล่าเหตุผลที่มาเรียนคอร์สนี้บ้างฉันยกมือโดยไม่รู้ตัวฉันอยากออกแบบชีวิตตัวเองใหม่ค่ะทั้งห้องเงียบก่อนจะมีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นฉันหน้าแดงเล็กน้อยแต่หัวใจกลับอุ่นอย่างประหลาดหลังเลิกเรียนฉันเดินออกมาพร้อมกับพบเขาเรียนคอร์สเดียวกัน โดยบังเอิญเราคุยกันเรื่องสีแสงและพื้นที่แต่ไม่มีคำถามส่วนตัวไม่มีการล้ำเส้นทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเหมือนบทสนทนาของคนสองคนที่ไม่รีบผูกอะไรไว้คืนหนึ่งฉันฝันถึงกิติไม่ใช่ฝันร้ายไม่ใช่ฝันหวานแค่เขายืนอยู่ไกลๆมองฉันแล้ว ค่อยๆเลือนหายไปฉันตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตาเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะเสียใจเป็นเพราะฉันรู้ว่านั่นคือการจากลาครั้งสุดท้ายในใจฉันจริงๆเช้าวันนั้นฉันส่องกระจกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านพายุมาแล้ว และยังยืนอยู่ได้อย่างสง่างามฉันไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นไม่ต้องการแก้แค้นไม่ต้องการคำขอโทษฉันแค่ต้องการใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง และครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำให้ฉันหายไปจากชีวิตของฉันเองอีกฤดูฝนผ่านไปฤดูหนาวมาเยือนอย่างเงียบเงียบอากาศเย็นลง พร้อมกับหัวใจฉันที่นิ่งขึ้นทุกอย่างไม่ได้ดีแบบนิยายไม่มีเสียงดนตรีประกอบชีวิตแต่ก็ไม่หนักอึ้งเหมือนก่อนฉันเริ่มคุ้นเคยกับความสุขแบบเรียบง่ายความสุขที่ไม่ต้องมีใครมายืนยันค่าให้วันหนึ่งหลังเลิกงานพบชวนฉันไปดูนิทรรศการเล็กๆในโกดังเก่าที่ถูกดัดแปลงเป็นพื้นที่ศิลปะฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งไม่ใช่เพราะไม่อยากไปแต่เพราะฉันกลัวตัวเองกลัวว่าจะเผลอคาดหวังถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆผมแค่คิดว่าคุณน่าจะชอบประโยคนั้นทำให้ฉันยิ้มเพราะมันไม่มีแรงกดดันไม่มีการเร่งเร้าไม่มีคำว่าต้องฉันพยักหน้านิทรรศการนั้นเงียบผู้คนเดินช้าๆเหมือนเกรงใจงานศิลป์ภาพหนึ่งสะดุดตาฉันเป็นภาพผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ประตูเปิดแง้มแสงส่องเข้ามาแต่เธอยังไม่ก้าวออกไปเหมือนคุณนะพบพูดเบาๆฉันมองภาพนั้นนาน ไม่ค่าเหมือนฉันในอดีตมากกว่า เขาไม่เถียงไม่ซักไม่พยายามตีความแทนฉันแค่ยืนอยู่ข้างๆอย่างให้พื้นที่นั่นทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด หลังจากวันนั้นเราคุยกันมากขึ้นแต่ยังคงรักษาระยะห่างที่พอดีฉันไม่เล่าอดีตทั้งหมดเขาก็ไม่ถามฉันรู้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันพร้อมเรื่องราวจะเล่าออกมาเอง คืนหนึ่งฉันได้รับข้อความจากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ฉันคือแม่ของกิตติ ฉันอ่านแล้ววางโทรศัพท์ลงหัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่คิดว่าจะต้องย้อนกลับไปเผชิญหน้ากับโลกใบนั้นอีก เรานัดเจอกันในร้านกาแฟเล็กๆ แม่ของเขาดูแก่ลงมากดวงตาอ่อนแรงกว่าที่ฉันจำได้ ขอโทษแทนลูกนะ เธอพูดทันทีที่นั่งลง ฉันไม่เคยคิดว่าเรื่องจะจบแบบนี้ ฉันฟังเงียบๆไม่ได้โกรธไม่ได้สงสารแค่รับฟัง เขาไม่สบายใจมาก เธอพูดต่อเสียงานเสียชื่อเสียงเสียทุกอย่าง ฉันพยักหน้าเบาๆ ฉันไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นแบบนั้นค่ะ เธอมองฉันอย่างแปลกใจ เธอเปลี่ยนไปมาก ฉันยิ้มฉันแค่กลับมาเป็นตัวเองค่ะ ก่อนแยกกันเธอจับมือฉันแน่นขอบคุณที่เคยดูแลเขาถึงมันจะไม่จบสวย ฉันเดินออกจากร้านโดยไม่มีอะไรค้างคาในใจอีกแล้ว บทสุดท้ายของเรื่องราวนั้นปิดลงอย่างเงียบๆโดยไม่ต้องมีดราม่า คืนนั้นฉันเดินเล่นคนเดียวใต้แสงไฟถนนลมหายใจเป็นไอจางๆ ฉันคิดถึงคำหนึ่งที่เคยกลัวที่สุด คำว่าเริ่มใหม่ ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวแล้ว มันเป็นเพียงการเดินต่อ ด้วยหัวใจที่ไม่แตกสลายอีกต่อไป วันหนึ่งในเช้าวันเสาร์ฉันตื่นขึ้นมา โดยไม่มีแผนอะไรในหัวไม่มีนัดไม่มีงานค้างไม่มีใครรออยู่ปลายสายฉันนั่งมองแสงแดดที่ตกกระทบพื้นห้องเงียบสงบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน และเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าความว่างเปล่าไม่ได้น่ากลัว ฉันตัดสินใจออกไปเดินตลาดต้นไม้ใกล้บ้านสถานที่ที่ฉันไม่เคยไปมาก่อนทั้งที่อยู่ไม่ไกลนักผู้คนเดินเลือกต้นไม้เล็กๆด้วยรอยยิ้มบางคนคุยกับคนขายอย่างออกรสเหมือนทุกต้นไม้มีเรื่องราวของตัวเอง ฉันหยุดอยู่หน้าร้านหนึ่งเลือกต้นมอนสเตอราต้นเล็กใบยังไม่แตกสวยแต่ดูแข็งแรง มันโตช้านะครับคนขายบอก แต่ถ้าอดทนดูแลดีๆมันจะสวยมาก ฉันยิ้มไม่เป็นไรค่ะฉันไม่รีบ ฉันอุ้มต้นไม้นั้นกลับบ้านวางมันไว้ข้างหน้าต่างรดน้ำอย่างเบามือราวกับกำลังดูแลหัวใจตัวเองฉันตั้งชื่อมันว่าใหม่ ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรแค่เป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการเติบโตต้องใช้เวลา วันเวลาผ่านไปฉันเริ่มได้รับงานออกแบบเล็กๆจากคนรู้จักบางงานไม่ได้ค่าตอบแทนมาก แต่ให้ความภูมิใจอย่างประหลาดฉันทำมันด้วยความตั้งใจไม่ใช่เพื่อพิสูจน์คุณค่าให้ใครแต่เพราะฉันอยากทำ พบยังอยู่ในชีวิตฉันแต่ไม่รุกไม่ถอยเขาส่งข้อความบ้างในวันที่ฉันเหนื่อยชวนกินข้าวบ้างในวันที่ฉันว่างถ้าฉันปฏิเสธเขาก็ไม่ถามเหตุผล คืนหนึ่งหลังเลิกคลาสเรานั่งอยู่ร้านอาหารเล็กๆฝนตกพรำๆด้านนอก คุณกลัวความรักไหมเขาถามขึ้นมาเบาๆฉันคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบฉันไม่ได้กลัวความรักฉันกลัวการหายไปจากตัวเองอีกครั้งเขาพยักหน้าเหมือนเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบาย งั้นเราค่อยๆเดินนะครับไม่ต้องรีบ ประโยคนั้นทำให้ฉันน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะโล่งใจ คืนเดียวกันนั้นฉันฝันถึงตัวเองในชุดธรรมดาเดินอยู่ในทุ่งกว้างไม่มีใครจับมือไม่มีใครดึงฉันไว้แต่ฉันก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวฉันเดินอย่างมั่นคงรู้ว่าทางข้างหน้าคือของฉันเช้าวันถัดมาฉันตื่นขึ้นมารดน้ำต้นไม้ใหม่ ใบอ่อนเริ่มแตกออกมาเล็กน้อยฉันยิ้มกับมันเหมือนกำลังยิ้มให้ตัวเองในกระจกฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าความรักครั้งต่อไปจะมาในรูปแบบไหน หรือจะมาหรือไม่มาเลยแต่ฉันรู้แน่ๆอย่างหนึ่ง ฉันจะไม่เดินเข้าไปในชีวิตใครโดยทิ้งชีวิตของตัวเองไว้ข้างหลังอีกและนั่นคือของขวัญที่ฉันมอบให้ตัวเองหลังจากวันที่ฉันเดินเข้างานแต่ง พร้อมกล่องของขวัญเพียงกล่องเดียวเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนโดยที่ฉันแทบไม่รู้ตัวฤดูเปลี่ยนสีของต้นไม้หน้าต่างเปลี่ยนใบของใหม่ แต่กว้างแข็งแรงและสวยกว่าที่ฉันคาดไว้มากฉันมักยืนมองมันตอนเช้าก่อนออกไปทำงานเหมือนกำลังยืนยันกับตัวเองว่าการดูแลสิ่งใดด้วยความอ่อนโยนสุดท้ายมันจะเติบโตในแบบของมันเองงานออกแบบที่ฉันรับเริ่มจริงจังขึ้นลูกค้าคนหนึ่งแนะนำฉันให้รู้จักอีกคนชื่อฉันค่อยๆปรากฏในวงเล็กๆของคนทำงานสายนี้ ฉันไม่ได้ดังไม่ได้รวยเร็วแต่ฉันภูมิใจกับทุกโปรเจกต์ที่ผ่านมือเพราะทุกงานคือการตัดสินใจของฉันไม่ใช่ของใครอื่น เย็นวันหนึ่งหลังส่งงานเสร็จฉันนั่งอยู่ในห้องเงียบๆความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมา โดยไม่ตั้งใจภาพงานแต่งคืนนั้นเสียงแก้วแตกในใจใครหลายคนสีหน้าของกิติในวันที่ทุกอย่างพังฉันนึกว่าภาพเหล่านั้นจะยังทำให้ฉันเจ็บแต่เปล่าเลยมันเหมือนภาพถ่ายเก่าที่ดูได้โดยไม่รู้สึกอะไรแล้วฉันไม่เคยเสียใจกับการไปวันนั้นเพราะถ้าวันนั้นฉันไม่กล้าวันนี้ฉันคงยังติดอยู่ในคำถามว่าถ้าฉันทำอะไรได้มากกว่านี้ชีวิตจะต่างไหมพบชวนฉันไปเดินริมแม่น้ำในเย็นวันศุกร์ผู้คนเยอะเสียงหัวเราะเสียงดนตรีจากร้านเล็กๆลอยมาเบาๆเราเดินข้างกันไม่ได้จับมือแต่ระยะห่างนั้นสบายใจอย่างประหลาดผมไม่ได้รีบเขาพูดขึ้น และผมไม่อยากเป็นเหตุผลที่คุณต้องเปลี่ยนตัวเองฉันหยุดเดินหันไปมองเขาคุณรู้ไหมว่าประโยคแบบนี้มันหายากแค่ไหนเขายิ้มเพราะผมก็เคยหลงทางเหมือนกันเรานั่งลงที่ม้านั่งมองแสงไฟสะท้อนผิวน้ำฉันรู้สึกบางอย่างอบอุ่นขึ้นในอกไม่ใช่ความรักที่พุ่งแรงแต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยเหมือนมีใครสักคนเดินข้างๆโดยไม่พยายามนำทางคืนนั้นฉันกลับบ้านเปิดกล่องไม้ใบนั้นอีกครั้งคราวนี้ฉันหยิบรูปแต่งงานออกมามองมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วฉีกมันอย่างเบามือไม่ใช่เพราะเกลียดแต่เพราะฉันไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้อีกต่อไปฉันไม่ได้ลืมอดีตฉันแค่ไม่แบกมันไว้ก่อนนอนฉันเขียนประโยคหนึ่งลงในสมุดบันทึกฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่งานแต่งพังฉันคือผู้หญิงที่กล้าเดินออกมาและเลือกชีวิตของตัวเองฉันปิดไฟนอนลงพร้อมหัวใจที่นิ่งสงบและมั่นคงกว่าที่เคยเป็นมาถ้าคุณอยากให้เรื่องดำเนินต่อไปอีกฤดูหนาวผ่านไปฤดูใบไม้ผลิมาเยือนเมล็ดพันธุ์ที่ฉันปลูกไว้เริ่มโตเป็นต้นไม้เล็กๆใบเขียวสดชื่นใหม่ เริ่มแตกกิ่งก้านมากขึ้นฉันมักนั่งอยู่ข้างหน้าต่างจิบกาแฟมองมันเติบโต และรู้สึกว่าตัวเองก็เติบโตไปด้วยเช่นกัน ภพยังคงอยู่ในชีวิตฉันเราไม่ได้รีบอะไรเขามักแวะมาชวนไปเดินเล่นหรือส่งข้อความเช็คฉันเบาๆแต่ฉันก็รู้สึกว่าการมีเขาอยู่ใกล้ไม่ได้ทำให้ฉันกลัวหรือยึดติดเหมือนครั้งหนึ่งกับกิตติ วันหนึ่งหลังเรียนเสร็จฉันและพบไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใบไม้สีเหลืองทองร่วงหล่นเต็มทางเดินเราพูดคุยเรื่องการออกแบบบ้านเรื่องต้นไม้เรื่องสี และเรื่องเล็กๆในชีวิตฉันเริ่มหัวเราะอย่างเต็มใจรอยยิ้มที่หายไปนานคุณคิดไหมว่าชีวิตบางครั้งก็สอนให้เราเจ็บเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นเขาพูดเบาๆฉันมองเขาก่อนจะตอบด้วยเสียงมั่นคง ฉันรู้แล้วค่ะเจ็บแล้วก็ต้องเดินต่อถ้าไม่เดินฉันจะไม่รู้ว่าความสุขเป็นยังไงเขายิ้มฉันดีใจที่คุณคิดแบบนั้นเราเดินเรื่อยๆจนถึงสะพานไม้เล็กๆเหนือคลองพบชะงักมองน้ำไหลอยู่ข้างล่างฉันมองเขา โดยไม่พูดอะไร และเขาก็ไม่พูดอะไรมีเพียงความสงบที่แบ่งปันกันคืนวันนั้นฉันกลับบ้านเปิดไฟสลัวในห้องนั่งเล่นนั่งลงบนเก้าอี้ประจำที่มุมห้องมองต้นไม้เล็กๆที่ตอนนี้สูงขึ้นเกือบถึงหน้าต่างฉันรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากผู้หญิงที่เคยหลงทางในอดีตวันนี้ฉันมั่นคงมีพื้นที่เป็นของตัวเองฉันหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนข้อความสั้นๆอดีตไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป ฉันเดินออกมาแล้วฉันเลือกชีวิตฉันเอง และฉันจะไม่หันกลับไป ฉันวางปากกาลงยิ้มกับตัวเองในกระจกเงาสะท้อนในกระจกไม่ใช่เงาที่เต็มไปด้วยความโกรธหรือเสียใจแต่เป็นเงาของผู้หญิงที่สงบมั่นคง และพร้อมรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ฉันหลับตาอย่างสงบพร้อมความรู้สึกอิระครั้งแรกในชีวิตอย่างแท้จริงฤดูใบไม้ผลิเริ่มเต็มที่ใบไม้เขียวขจีและดอกไม้หลากสีสันบานสะพรั่งตามริมทางเดินฉันเริ่มตื่นเช้าเพื่อเดินเล่นและเก็บแรงบันดาลใจสำหรับงานออกแบบของตัวเองต้นไม้ใหม่ โตขึ้นอย่างน่าประทับใจใบเขียวสวยราวกับชีวิตฉันที่เริ่มมีสีสันอีกครั้งวันหนึ่งฉันได้รับข้อความจากพบวันนี้ว่างไหมไปดูนิทรรศการศิลปะกลางแจ้งกัน ฉันพยักหน้าในใจแม้ไม่ได้ตอบทันที เพราะฉันเริ่มเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบตอบใครทุกสิ่งสามารถรอได้เมื่อเจอกันเราเดินดูงานศิลปะภาพวาดภาพถ่าย และงานปั้นเล็กๆฉันชอบสีสันที่สดใส และความเรียบง่ายของงานบางชิ้นมันทำให้ฉันนึกถึงตัวเองในอดีตผู้หญิงที่เคยอึดอัดอยู่ในกรอบของใครบางคนวันนี้ฉันมองทุกสิ่งด้วยสายตาเป็นอิสระพบเงยหน้ามองฉันคุณยิ้มเหมือนคนมีความสุขจริงๆฉันหัวเราะเบาๆฉันกำลังเรียนรู้ที่จะมีความสุขค่าแบบที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครเขายิ้มอย่างเข้าใจแต่ไม่พูดอะไรเราเดินต่ออย่างเงียบๆสบายใจราวกับการเงียบนี้ ก็เป็นบทสนทนาหนึ่งค่ำวันนั้นฉันกลับถึงบ้านเปิดหน้าต่างห้องนั่งเล่นปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวสะบัดไปมาพร้อมกับเสียงหัวใจฉันที่สงบฉันมองต้นไม้ใหม่ ใบเริ่มแตกกิ่งก้านใหญ่ขึ้นกว่าเดิมฉันลูบใบเบาๆราวกับกำลังพูดกับตัวเอง เราจะเติบโตไปด้วยกันนะฉันหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนข้อความสั้นๆอีกครั้งฉันไม่จำเป็นต้องแก้แค้น ฉันไม่จำเป็นต้องครอบครอง ฉันแค่ต้องเป็นตัวเอง และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงคืนนี้ฉันหลับตา โดยมีรอยยิ้มที่แท้จริงไม่มีความเสียใจไม่มีความโกรธมีเพียงความสงบและความเข้มแข็ง และในที่สุด ฉันก็เข้าใจแล้วว่า อดีตสามารถสอนเราได้แต่ไม่ควรขังเราไว้ ความรักอาจเจ็บแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราหยุดเดิน และชีวิตเป็นของฉัน ฉันเลือกเอง และฉันจะไม่หันหลังกลับอีก นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของฉัน บทใหม่ที่ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ และไม่มีใครควบคุมความสุขของฉันได้อีกต่อไป ฤดูร้อนเริ่มเข้ามาแสงแดดสาดส่องแรงขึ้นแต่ไม่ร้อนจนเกินไปฉันเดินไปตามถนนเล็กๆใกล้บ้านเห็นเด็กๆเล่นน้ำพุสนุกสนาน และหัวเราะร่าเสียงหัวเราะนั้นทำให้ฉันยิ้มตามโดยไม่รู้ตัวความสุขเล็กๆแบบนี้ฉันแทบลืมไปแล้วว่ามันมีอยู่จริง งานออกแบบของฉันเริ่มมีชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้น และเริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มเล็กๆของวงการฉันไม่ได้ดังไม่ได้แข่งขันกับใครแค่ตั้งใจทำงานด้วยใจตัวเองทุกครั้งที่งานเสร็จฉันมักจะมองต้นไม้ใหม่ ที่โตขึ้นทุกวันราวกับมันกำลังยืนยันกับฉันว่าการเติบโต ต้องใช้เวลาแต่ที่สุดแล้วทุกอย่างจะงดงามวันหนึ่งพบชวนไปเดินตลาดนัดเล็กๆฉันเดินไปตามร้านขายของทำมือจับจานชามเซรามิกสวยๆมองรายละเอียดเล็กๆของแต่ละ ชิ้นพบอยู่ข้างๆไม่พูดไม่เร่งเพียงแค่ยิ้มและปล่อยให้ฉันเลือกอย่างเต็มที่คุณเปลี่ยนไปมากนะเขาพูดเบาๆขณะเรานั่งกินน้ำผลไม้ที่ร้านเล็กๆฉันยิ้มบางๆ ฉันแค่ไม่อยากกลับไปอยู่ในกรอบเดิมๆอีกแล้วเขาหัวเราะเบาๆฉันดีใจที่คุณเป็นแบบนี้คุณน่ะเข้มแข็งกว่าที่คิดเยอะฉันรู้สึกอบอุ่นแต่ไม่ใช่ความรักที่พุ่งแรงมันเป็นความรู้สึกปลอดภัยมั่นคง และอิสระฉันไม่ต้องพึ่งใครเพื่อพิสูจน์ตัวเองทุกอย่างอยู่ในมือฉันเอง เย็นวันหนึ่งฉันกลับถึงบ้านเปิดกล่องไม้เก่าใส่แหวนเก่าและเอกสารที่เกี่ยวกับกิติลงไปอีกครั้งคราวนี้ฉันวางมันไว้บนชั้นสูงสุดพร้อมกับต้นไม้ใหม่ และสมุดบันทึกที่ฉันเขียนทุกวันฉันยืนมองทั้งสองสิ่งก่อนจะถอนหายใจยาวเงียบสงบและพอใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันพูดเบาๆกับตัวเองคืนนั้นฉันนอนลงอย่างสงบใบไม้ของใหม่ เริ่มสั่นไหวเบาๆจากลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างราวกับมันกำลังขอบคุณฉันที่ดูแลมันอย่างอดทน และฉันก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าเดินออกจากอดีตที่กล้าปล่อยทุกสิ่งไว้ข้างหลังและกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองฉันรู้แล้วว่านี่คือชีวิตฉันบทใหม่ของฉันบทที่ไม่มีใครทำร้ายฉันได้บทที่ฉันเป็นผู้กำหนดเองทั้งหมดเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสงบและความสุขแบบเรียบง่ายต้นไม้ใหม่ โตขึ้นอย่างงดงามใบเขียวสดส่องแสงในยามเช้าฉันนั่งจิบกาแฟมองแสงแดดสาดผ่านหน้าต่างรู้สึกอบอุ่นจากภายในใจ งานออกแบบของฉันเติบโตขึ้นเรื่อยๆฉันได้รับงานเล็กๆที่ท้าทายและสนุกสนานแต่ไม่เคยต้องเสียตัวตนทุกครั้งที่เสร็จงานฉันมองกลับไปที่ชีวิตตัวเองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้มแข็งและสงบซึ่งเคยผ่านความเจ็บปวดความทรงจำเจ็บช้ำจากอดีตสามีและงานแต่งที่พังพินาศพบยังอยู่ข้างๆอย่างเป็นธรรมชาติไม่เร่งไม่บังคับ และฉันก็ไม่ต้องเร่งอะไรทุกครั้งที่เราคุยกันมันเป็นเพียงความสุขเรียบง่ายของคนสองคนที่เข้าใจตัวเองและอีกฝ่าย คืนหนึ่งฉันยืนมองดวงดาวจากระเบียงบ้านหัวใจสงบเหมือนน้ำในทะเลสาบไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความโกรธมีเพียงความรู้สึกอิสระ ฉันรู้แล้วว่า อดีตไม่สามารถทำร้ายฉันอีกต่อไป ความรักอาจเจ็บแต่ฉันเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และชีวิตเป็นของฉัน ฉันเลือกที่จะรักตัวเองก่อน เลือกที่จะเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็ง เลือกที่จะสร้างชีวิตของฉันเอง และไม่หันกลับไปหาใครหรืออดีตที่ทำให้เจ็บอีก แสงดาวส่องผ่านหน้าต่างฉันยิ้มเบาๆรู้สึกขอบคุณตัวเองขอบคุณความเจ็บปวดที่สอนให้ฉันเติบโต และขอบคุณชีวิตที่ยังให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ คืนนี้ฉันหลับตาอย่างสงบ พร้อมหัวใจที่เข้มแข็งมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวัง